มาแล้วค่ะ ตอนนี้ยายกำลังนั่งติดสติกเกอร์นะทุกคน ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย ช่วยกันทำมาหากินสองคนยายหลาน <laughs> ดูติดสติกเกอร์เบี้ยวบ้างอะไรบ้างอย่าว่ากันนะคะ น้ำพริกปลาย่างยายดอกไม้นะคะ ทุกคนมาแล้วค่ะ นี่ปลาย่างเรานะคะปลาย่างเราก็ย่างใหม่ๆนะจ๊ะทุกคน นี่เลยหอมๆแล้วบดละเอียด อันนี้คือน้ำปรุงนะคะ ทุกคน น้ำมะขามเปียกน้ำตาลเกลือ นี่เราก็จะเคี่ยวและปรุงรสนะจ๊ะทุกคน ของเราไม่หวานมากนะจ๊ะ จะออกรสชาติเค็มเปรี้ยวหวานนิดเดียวทุกคน เป็นเครื่องทอดใส่หอมทอดลงไปจ้า นี่เราทอดกันเหลืองๆกรอบๆนะจ๊ะ หอม หอมหอมส้มสมชื่อกับหอมทอดจริงๆเลย แล้วก็กระเทียมครับ ตามด้วยกระเทียมทอดกรอบๆลงไปเลยคลุกเคล้าไปในน้ำปรุงทุกคนเนี่ย นี่เลยคนให้เข้ากันให้ดี เดี๋ยวเราก็ใส่พริกลงไป พริกเราก็อบกันไม่ไหม อบกันแล้วก็มาทำกันเลยนะจ๊ะทุกคน นี่หอมฟุ้งเลยนะคะทุกคน หอมฟุ้งเลยค่ะ แล้วก็กวนเข้าไปค่ะ ใช้เวลานะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคน กวนจนเข้าที่แบบเนี้ย เข้ากันดีเลยนะจ๊ะทุกคนเนี่ย ให้เนื้อหอมกระเทียมพริกเข้ากันให้ดีเลยทีนี้เราก็มาใส่ปลาย่างและปลาย่างที่เราบดไว้ปลาย่างปลาสร้อยธรรมชาติทุกคน นี่จ้ะ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ปลาย่างกันแบบแน่นๆเนี่ยคะ นี่ รับรองความอร่อยทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นเนื้อน้ำพริกไหมกับปลาย่างเห็นไหมคลุกเคล้าเข้ากันไปเลยนี่ใจเย็นๆนี่เป็นน้ำพริกเผาปลาย่างนะทุกคน รสชาติก็เผ็ดปานกลางนะจ๊ะไม่เผ็ดเยอะค่อนข้างเผ็ดน้อยนะทุกคนนี่จะออกมาอย่างเงี้ยหน้าตาเห็นไหมสีจะนวลๆที่นวลเพราะอะไรอ่ะไม่แดงมากเพราะว่าปลาย่างเยอะไงทุกคน เห็นไหมปลาย่างเยอะมากเนาะผักดิบผักต้มกินขยำข้าวไข่ต้มมีไว้ติดบ้านเนาะอร่อยมากเลยทุกคนนะคะมาแล้วค่ะ